อันนี้อยากให้เห็นความใส่ใจของพระเจ้าเนาะเจริญพรว่า ครั้งที่พระองค์เนี่ยประชวรหนักแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ตัวสุภัททปริพาชกมาจะเฝ้าพระเจ้าก็อนุญาตพระเจ้าพอฟังพอรู้ว่ามีคนจะมารอถามคำถามพระเจ้าก็บอกพระอานนท์ว่าให้ปล่อยปล่อยสุภัททปริพาชกเข้ามาเถอะ แล้วพอเข้ามาก็ได้ถามคำถามแล้วฟังพระเจ้าวิสัชนาแล้วก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์อยากให้เห็นก็คือหนึ่งในการทำหน้าที่ของพระเจ้าทรงทำแม้ในช่วงเวลาสุดท้ายที่ลำบาก ในแง่ของสังขารของพระองค์เองแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ พระให้สุภัททปริพาชกเนี่ยได้ ได้ได้ทูลถามปัญหา แล้วก็ สิ้นกิเลสอาสวะ เป็นพระอรหันต์รูปสุดท้าย